สวัสดีค่ะ ชื่อทรายนะคะ วันนี้ทรายจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ แล้วก็จะมาบอกต่อเพื่อนๆค่ะ ก็คือ Balance Y ตัวนี้ค่ะ Balance Y ตัวนี้นะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องตกขาวนะคะ ตกขาวมีกลิ่น ช่วยกระชับช่องคลอด อ่า ช่องคลอดที่ไม่มีน้ำหล่อลื่นนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะช่วยให้มีน้ำหล่อลื่นเพิ่มขึ้น ทำให้เวลาเรามีเพศสัมพันธ์กับแฟนนะคะ ไม่แสบนะคะ แล้วก็ Balance Y ตัวนี้เขาจะมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ทรายได้ทานจริงนะคะ ก็คือทรายทานมาแล้ว แปด เม็ดเหลืออีกสองเม็ด ก็คือเม็ดแรกก็คือเห็นผลแล้ว แต่จะชัดเจนสุดก็คือ เจ็ด วัน ตอนนี้นะคะทราย ตกขาวหมดห่วงแล้วค่ะ หายเกลี้ยง ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นอะไรจากตกขาวแล้ว แล้วก็เวลามีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็คือมีน้ำหล่อลื่นขึ้นเยอะเลยค่ะ ทำให้เวลาทำกิจกรรมกับแฟน อ่า ไม่แสบ แล้วก็ไม่เจ็บ แล้วก็ตอนนี้นะคะ สบายใจมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีกลิ่นกวนใจจากตกขาวแล้วค่ะ